เผยนะคะเรื่องของการจัดเก็บรายได้อุทยานแห่งชาตินะคะในพื้นที่กลุ่มอันดามันทั้ง 16 แห่งค่ะ โดยทางด้านปปช.ประจำจังหวัดตรังนะคะระบุว่า ผลการจัดเก็บรายได้ในอุทยานทั้งหมดนี้ลดลงเป็นอย่างมากค่ะ สำนักงานปปช.ภาค 9 พร้อมด้วยสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดตรังนะคะในเขตพื้นที่ร่วมกันแถลงผลการดำเนินงานปีงบประมาณ 2568 โดยนายบัณฑิตคณสุวรรณผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดตรังเปิดเผยว่า จากกรณีที่ได้ลงพื้นที่นะคะพบว่าอุทยานแห่งชาติกลุ่มอันดามัน ซึ่งมีทั้งหมด 16 แห่ง มีอุทยานแห่งชาติได้ประกาศให้จัดเก็บในรูปแบบ e-ticket จำนวน 3 แห่งได้แก่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธารา หมู่เกาะพีพี อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลัน และอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาค่ะ ซึ่งสำนักงานปปช.ได้ลงพื้นที่ไปติดตามการเริ่มใช้มาตรการ e-ticket ตั้งแต่เดือนมกราคม 2566 เป็นต้นมาทำให้การจัดเก็บรายได้ของอุทยานทั้ง 3 แห่งเพิ่มขึ้น โดย 1 อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีในปี 2566 มีรายได้ 275 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา 203 ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นประมาณ 279% ของรายได้ในปี 2565 ส่วนในปี 2567 นะคะมีรายได้อยู่ที่ 603 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปี 2566 เป็นเงิน 331 ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นนะคะ 120% ของรายได้ในปี 2566 ขณะที่ 2 อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันนะคะในปี 2566 เพราะว่ามีรายได้อยู่ที่ 132 ล้านบาท ขณะที่ปี 2565 นะคะมีรายได้เป็นเงิน 91 ล้านบาท ของรายได้ในปี 2565 นอกจากนี้ในปี 2567 นะคะมีรายได้ที่ 243 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 111 ล้านบาท ส่วน 3 อุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาค่ะในปี 2566 มีรายได้ 104 ล้านบาท เพิ่มขึ้นนะคะจากปี 2565 เป็นเงิน 67 ล้านบาท นอกจากนี้นะคะในปี 2567 มีรายได้อยู่ที่ 140 ล้านบาท เพิ่มขึ้นนะคะ 35.9 ล้านบาท ในส่วนของอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมจังหวัดตรังค่ะ กรมอุทยานยังได้ดำเนินการเกี่ยวกับมาตรการ e-ticket ของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดตรัง ลงพื้นที่ไปขับเคลื่อนมาตรการป้องกันการทุจริตในการบริหารจัดการอุทยานแห่งชาติเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ตลอดปี 2567 พบว่าการจัดเก็บรายได้มีเพิ่มขึ้น 10.6 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปี 2566 ถึง 4.7 ล้านบาท หรือขึ้นประมาณ 80% ซึ่งกรณีดังกล่าวทางเลขาธิการปปช.ได้มีการลงนามแต่งตั้งคณะทำงานชุดเฉพาะกิจไปติดตามเรื่องของมาตรการป้องกันการทุจริตในการบริหารจัดการอุทยานแห่งชาติ ซึ่งจะมีหน้าที่ในการทำการตรวจสอบติดตามเฝ้าระวัง และป้องปรามการทุจริต ติดตามสถานการณ์การจัดเก็บรายได้ และก็การบริหารจัดการอุทยานแห่งชาติ ให้เป็นไปตามมติครม.รวมถึงเสนอแนะแนวทางการปฏิบัติราชการให้เหมาะสม เผยแพร่ประชาสัมพันธ์มาตรการป้องกันการทุจริตที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการอุทยานแห่งชาติ การสร้างเครือข่าย การสร้างความรับรู้และการมีส่วนร่วม ในการป้องกันการทุจริตทางภาครัฐและก็ภาคเอกชน หรือผู้ประกอบการท่องเที่ยวทุกภาคส่วน แล้วก็จะจัดให้มีการรับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะในการบริหารจัดการอุทยานอื่น ๆ ให้มีรายได้เพิ่มสูงขึ้น หรือมีความเสี่ยงสูงเพื่อรวบรวมปัญหา และข้อเสนอแนะร่วมกับปัญหาของอุทยานแห่งชาติ ในกลุ่มอันดามัน โดยให้ทางกลุ่มงานป้องกันปปช.จังหวัดตรังเป็นฝ่ายเลขา ขณะที่นายเกียรติศักดิ์พุทธพันธ์ผู้ช่วยเลขาธิการปปช.ภาค 9 นั่นก็บอกว่า ในส่วนของอุทยานนอกจากเฝ้าติดตามเรื่องการจัดเก็บรายได้อย่างใกล้ชิดแล้ว ยังมีเกี่ยวกับกรณีของการทิ้งร้างอาคารสำนักงานของหน่วยงานในพื้นที่ด้วย เนื่องจากทำความเสียหายนะคะไปถึง 2,000 กว่าล้านบาท ไปฟังเสียงผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดตรังค่ะ
มูลความผิดนะครับในส่วนอุทยานเป็นการเฝ้าระวังเพื่อที่จะ ดูเกี่ยวกับการจัดเก็บรายได้นะครับที่ ซึ่งเราจะเห็นได้คือข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ว่าข้อมูลเบื้องต้นของว่าจัดเก็บรายได้แล้วเงินเนี่ยความจริงควรได้มากกว่านั้น แต่ปรากฏว่าเราไปลงพื้นที่เฝ้าระวัง ปรากฏว่ามากขึ้นจริงนะฮะ ฉะนั้นพอเห็นตรงนี้เราถือว่านี่คือจุดสำคัญที่หลังจากนี้เนี่ย ทางปปช.จังหวัดเอง หรือว่าคณะกรรมการที่ทางท่านเลขาธิการปปช.ได้ตั้งขึ้นมาเนี่ย เราก็จะดำเนินการเฝ้าระวังและถ้าพบว่ามีการกระทำความผิด เราก็จะดำเนินการอย่างเฉียบขาดทั้งที่เรียนนะครับคือไป ชี้แนะแนวทางว่าดำเนินการอย่างไรเพื่อจะแก้ไขปัญหาได้นะครับเพราะว่า แต่ละหน่วย แต่ละกรณีเนี่ยมันมีความแตกต่างกัน สภาพปัญหาแตกต่างกันฉะนั้นเนี่ยการแก้ไขปัญหาเหล่านั้นเนี่ยจะแนวทางไหนที่เหมาะสมและไม่รัฐเสียหายนะครับเพราะบางกรณีเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องก็มีแต่ว่าทิ้งร้างนะครับซึ่งตรงนี้อาจจะ มีปัญหาในเรื่อง อื่นๆซึ่งตรงนี้ก็ปปช.เราคิดว่าแนวทางอย่างไรที่จะ แก้ไขปัญหาเรื่องนี้ให้ได้ โดยที่รัฐไม่เสียหายและประชาชนได้รับประโยชน์นะครับ